นางหนู เอาไก่ฉันคืนมานะ นางหนูอยู่ตรงนี้ หายไปไหนแล้ววะ หืม ยังเด็กยังเล็กขี้ขโมยแบบเนี้ยปล่อยไปไม่ได้หรอก
เฮ้ยร้อนจังเลยเว้ย เฮ้ย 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 ไง ได้ของที่ฉันอยากได้มาเปล่า
เอามาละค่ะ
ก็ดี เดี๋ยวนะ ทำไมถึงไม่แต่งหน้า แล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้อะฮะจะไม่ใช่เคยบอกมันได้ไงอย่าให้ใครหน้าไหนเห็นเธอสภาพแบบนี้อะฮะ
ฉันแน่ใจค่ะ ว่าไม่มีใครเห็นแน่
ยังจะเถียงอีกเหรอ ฮะ รู้ใช่ไหม ว่าถ้าเถียงฉันไม่ฟังฉันเนี่ยจะโดนอะไร
ๆพี่ อย่าทำหนูเลยนะหนูขอร้อง
แค่นั้นแหละ อย่าต้องพูดซ้ำไม่ชอบ ฮัลโหลครับ ครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ใจเย็นนะครับพี่ ยอด ตามนั้นเลยผมไม่เปลี่ยนหรอก มีอะไรอ่ะ
ไม่มีค่ะ แต่งหน้าไงคะ
ครับครับ ไม่เบี้ยวหรอกครับ ได้ครับ เร็วสิชักช้าอยู่ได้มานี่
เอายังไงดีนะไอ คิดสิคิด ยะ อะ ไม่ใช่ของหนูนะคะไม่ใช่ของหนู
เฮ้ย ยานี่ว่ะ เฮ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กหัดส่งยาแล้วเหรอฮะหยุดด้วย เฮ้ยหยุด
โอ๊ย คุณตำรวจคะอันนั้นเป็นแค่ยาพาราค่ะ
ฮะ เฮ้ย พาราจริงด้วยอ่ะโถ่หนูเล่นอะไรเนี่ยหลอกพี่วิ่งมาตั้งไกลเลย
งั้นคุณตำรวจก็ลองฟังเสียงข้างในดูสิคะ
พี่อย่าทำหนูเลยนะหนูขอร้องนะ
ไม่ฟังกูเหรอ ฟังกูเหรอไม่ฟังกูเหรอ
พี่อย่าทำหนูเลยนะหนูขอร้องนะ
ทำไม ก็มึงมันไม่ได้เรื่องไง ไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
เงียบหุบปากแหกปากไปเนี่ยก็ไม่มีใครได้ยินหรอกก็ได้ไหม
หยุด นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ยตำรวจ ไม่ต้องเข้ามายุ่งนี่เรื่องผัวเมียไม่ได้หรอก
ทำร้ายร่างกายก็ถือว่าผิด วางเข็มขัดแล้วยกมือขึ้น เร็ว ไม่งั้นผมยิงแล้วนะ
เออ โอ้ย โอ๊ย เฮ้ย หวาน หวาน จะทำอะไรอ่ะ
ก็จะทำเหมือนที่แกทำกับฉันไง แกจะได้รู้ว่ามันเจ็บยังไง
เฮ้ยใจเย็นนะคุณถ้าคุณทำอะไรมันอ่ะ คุณจะโดนข้อหาไปด้วยนะ
อย่าทำเลยนะคะถ้าคุณทำเนี่ยคุณก็ไม่ต่างอะไรจากเขาเลยนะคะ
ฮะ อย่าบอกนะว่า ไก่กับยาเมื่อกี้อ่ะ หนูเป็นคนขโมยมา
เออเออหนูหนูขอโทษนะคะ
นี่ หนูช่วยฉันทั้งทั้งที่รู้ว่ามันเสี่ยงตำรวจจับเหรอ หนูทำแบบนี้ทำไมอะคะ
ก็หนูไม่อยากเห็นคุณถูกทำร้ายเหมือนแม่ของหนูค่ะ
มานี่
โธ่
กูเป็นผัวมึงมึงต้องเชื่อฟังกูทำไมแค่นี้ไม่เข้าใจให้จ๋าฮะ
ไปหนู ลูกอยู่ตรงนี้นะพี่
พ่อพ่อคะปล่อยแม่
เงียบ นี่ ยายไอ นี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะเด็กไม่เกี่ยว ถ้าแกไม่อยากโดนตีคนเนี่ยออกไปเลย
ไอ ไอออกไปก่อนนะลูกนะ แม่ขอ
ไปสิไป ฟังกูฮะ ฮะฮะคนอย่างมึงอ่ะต้องโดนอย่างนี้ซะบ้าง นี่ก็อีกคน
แม่คะ
ไอ
แม่เป็นอะไรไหมคะ แม่อยู่กับหนูก่อนนะเดี๋ยวหนูจะพาแม่ไปโรงพยาบาล
โธ่ลูก แล้วหนูเจ็บตรงไหนไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะ
ลูกแม่
ตั้งแต่ตอนนั้นแม่หนูก็ป่วยอดอดแอดแอดพวกเราไม่มีตังค์ติดตัวเลยสักกระบาท แต่แม่หนูก็ยังต้องกินข้าวกินยา หนูไม่อยากทำแต่ว่าหนูหาวิธีไม่ได้แล้วค่ะหนูก็เลยต้องทำ
ฉันหลุดพ้นจากผู้ชายเร็วๆคนนั้นได้ก็เป็นเพราะหนู ให้ฉันตอบแทนหนูบ้างนะ คุณตำรวจคะยากับอาหารพวกนั้นราคาเท่าไหร่คะ ฉันจะจ่ายให้หนูคนนี้ทั้งหมดค่ะ
ผมกลัวว่าเจ้าของร้านเขาจะไม่พอใจนะสิครับ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะพาหนูคนนี้ไปขอโทษแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดเองค่ะ
ครับ
ไป
ไปโรงพัก
ขอบคุณนะ
เธอมาอยู่บ้านฉันก่อนนะ ถ้าเธอหายดีแล้วก็ตั้งตัวได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจเธอดี เพราะว่าเธอก็โดนมาเหมือนฉัน ถ้าฉันไม่ได้หนูไอคนนี้ช่วยไว้ ฉันก็คงไม่ได้รับอิสรภาพเหมือนตอนนี้
ฉันก็เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ได้ไอฉันก็คงแย่
ตอนนี้เรื่องร้ายๆก็ผ่านไปหมดแล้วต่อไปนี้แม่จ๋า แล้วก็พี่หวานต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้นะคะ
โธ่ลูกสาวแม่